วัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตรถไถกันหน่อยนะคะ คันนี้เป็นยันมา เค อี สอง ค่ะ เก่าญี่ปุ่นยังไม่เคยใช้งานในไทยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับโรตารี่ค่ะ ขนาดเมตรสิบ แม่ค้าเพิ่งล้างเสร็จนะคะ คันนี้สวยๆค่ะ คันนี้ราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวมาดูคันต่อไปกันนะคะ คันนี้เป็น ที เอส หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ สิบเก้า แรงค่ะ โฟร์วินค่ะ คันนี้ คันนี้ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็คันต่อไปจะเป็น Hinomoto อี สิบแปด นะคะ คันนี้มาพร้อมกับใบดันนะคะ ติดตั้งพวงมาลัยไฟฟ้าให้ใหม่ค่ะ กำลังติดตั้งอยู่นะคะ แล้วก็คันนี้จะเป็น Hinomoto อี สิบแปด สิบแปด แรงเหมือนกันค่ะ คันนี้เป็นเพลาเดียวค่ะ ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ อ่ะ คันต่อไปก็จะเป็น คูโบต้า แอล สองหกศูนย์ห้า ค่ะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ล้างค่ะ คันนี้แม่ค้าจะใส่หลังคาให้ใหม่ แล้วก็ชุดไฟนะคะ ไฟหน้า ไฟหลัง แล้วก็ไฟเลี้ยวให้ใหม่นะคะ คันนี้ยังไม่ได้ล้างค่ะ เป็นรถในสวนผลไม้นะคะ ตะแกรงข้างครบหมดนะคะ แม่ค้ากำลังถอดไปล้างสีสวยค่ะคันนี้ เจ้าของออกมือหนึ่งใช้งาน คนเดียวเลยนะคะ ป้ายแดงมาเลยค่ะ สีสวยๆค่ะ ยังไม่ได้ล้าง แล้วต่อไปก็จะเป็นด้านนู้น <laughs> ว่าขายืนแอกอยู่นะคะ คันนู้นก็จะเป็น อิสกิ ที เอ ค่ะ สองห้าห้า คันนี้ถอดมาเก็บงานชุดสีล้อให้ใหม่นะคะ นี่ค่ะ กำลังเก็บงานสีล้อให้ใหม่ สวยๆค่ะ สภาพเก่านอกเลย คันนี้ ยี่สิบห้า แรงนะคะ อ่ะ แล้วคันต่อไปก็เข้าใหม่เหมือนกัน ยังไม่ได้ล้างนะคะ เป็น อิสกิ ที แอล สามสองศูนย์ศูนย์ ค่ะ คันนี้คันใหญ่เลยค่ะ หาไว้ไถไร่สบายๆเลยค่ะ เสียงแม่ค้าก็จะแปลกๆหน่อยนะคะ พอดีแม่ค้าไม่สบาย ยังไม่หายดี คันนี้สวยค่ะ ยางดี ตะแคงข้างครบนะคะ ยังไม่ได้ประกอบ เดี๋ยวรอล้างเสร็จค่ะ คันนี้ราคาก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อ่า เดี๋ยวจะมีอยู่ข้างบ้านด้วย เดี๋ยวแม่ค้าพาเดินออกไปดูมาดูข้างบ้านกันนะคะ ก็จะมีเป็นพวกอุปกรณ์ติดตั้งกับรถไถด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวแม่ค้าจะพามาดู อ่า คันนี้เป็นรถไถ อิสกิ ที เอส สองสองหนึ่งศูนย์ นะคะ คันนี้ก็กำลังถอดชุดสีออกมาเก็บงานอยู่ค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ คันนู้นจะเป็น อิสกิ ที เอส สองแปดศูนย์ศูนย์ แต่ว่าวางเครื่อง สามสิบห้า แรงนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นเทรลเลอร์บรรทุกน้ำขนาด หนึ่งพัน ลิตรนะคะ สวยๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ผานสาม ใส่รถไถเล็กนะคะ อ่ามีอยู่สามพวงสวยๆค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็น ชุดตักนะคะ ที่เก่าญี่ปุ่นยังไม่เคยใช้งานในไทยค่ะ อันนี้ใช้งานในไทยแล้วสีแดง ส่วนชุดสีน้ำเงินยังไม่เคยใช้งานในไทยนะคะ ติดมากับรถ ที เอส สองแปดหนึ่งศูนย์ ทั้งสองคันนะคะ อ่ะ มันจะเป็น หางตัดหญ้าของค่าย แอล ซี เอส ค่ะ แล้วก็จะมีเป็น ผานห้า โรตารี่ ผานหกนะคะ แล้วก็ถังพ่นยาค่ะ ถังพ่นยาของช่างผานะคะ มาพร้อมกับปั๊มตาเพชรใช้งานได้เลยค่ะ สวยๆค่ะ อ่า ด้านนี้ก็จะเป็นเทรลเลอร์นะคะ เทรลเลอร์ต่อพ่วงกับรถไถ อ่ะเดี๋ยวแม่ค่ะจะพาไปดูด้านข้างอีกนะคะ พอดีกำลังเก็บร้านค่ะ ฝนตกพื้นมันแฉะกำลังเอาหินมาลงนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งค่ะ อ่า คันนี้จะเป็น อิสกิ ที แอล สี่สองศูนย์หนึ่ง นะคะ มาพร้อมกับดันหน้า แล้วก็ผานหลัง พี ที นะคะ คันนี้คันใหญ่ค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ อาจจะเลอะๆหน่อยนะคะ พอดีพ่อค้าเอาไปดันดินข้างร้านมาปรับสภาพพื้นดินค่ะ อ่า คันนี้สวยๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเทรลเลอร์เล็ก รถไถเล็ก กับผานสี่ ยังไม่ได้จัดเก็บดีนะคะ เออ ร้านตั้งอยู่ ตำบลกลางดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะคะ เบอร์โทรติดต่อค่ะ ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า หก สอง เก้า เก้า ห้า ค่ะ สนใจอุปกรณ์ชิ้นไหน รถคันไหน โทรมาสอบถามได้นะคะ เบอร์โทรอีกรอบค่ะ ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า หก สอง เก้า เก้า ห้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ